บทที่หกสิบเก้าสำเร็จตามที่มุ่งหวัง นำเก่งวิเต่าปาดหยาดเหงื่อที่หน้าผาก จับจ้องมองนักสู้ซากอสุภะที่วิ่งพุ่งพรานอยู่นอกค่ายกลมิทราบจะหาหนทางใดกำจัดตัวประหลาดนี้ถึงแก่ชีวิตนักสู้ซากอสุภะหมุนกายไปมาชั่วขณะจึงสะบัดหน้าเร้นกายเข้าไปในดงไม้นำเก่งวิเต่ากลับเข้าตัวตึกอย่างท้อแท้พลันลอบร้องในใจแย่แล้วถุงหอมในเมื่อสูญเสียประสิทธิภาพในระหว่างที่สือแปะห่วมบุญเจียวและพวกเดินทางมาหากพบผ่านนักสู้ซากอสุภะผลสุดท้ายคงเลวร้ายสุดขบคิดนี่ต้องแจ้งภัยต่อพวกท่านล่วงหน้าดูท่าต้องรุดไปยังเมืองส่งแก่เตรียมอีกครา สำหรับแผนการที่ประเสริฐสุดคือหาหนทางลอกล่อนักสู้ซากอสุภะไปก่อนที่พวกเดียวกันจะเข้าสู่ตัวตึกแต่นี่จะดำเนินการอย่างไรในตัวตึกลงเหลือตนเองเพียงลำพังไม่มีแม้แต่บุคคลที่จะปรึกษาหารือด้วยนำเก่งวิเตามุ่งมาสุดนั่งในห้องโถง อันบังเกิดความคิดประหลาดวูบขึ้นมิทราบจอมขโมยผู้ชายดอกไม้เป็นสัญลักษณ์ประจำตัวตอนนี้อยู่ในตัวตึกหรือไม่หากพบท่านได้อาจบางทีหารือแผนการได้ดังนั้นส่งเสียงดังๆร้องว่าผู้อาวุโส ในห้องโถงแว่วเสียงสะท้อนดังเอ่ง นำเก่งวิเต่าอดรู้สึกหน้าหัวร่อไม่ได้ อันวิธีคบค้าหาสู่กันเช่นนี้ในวงนักเลงน่ากลัวไม่เคยมีมาก่อนแต่เหตุการณ์เหนือความคาดหมาย ในห้องข้างกลับแว่วเสียงจอมขโมยลึกลับดังมาว่าเด็กเอ๋ยมีเรื่องใดจึงเรียกหาเล่าหู นำเก่งวิเต่ายินดียิ่งหนักเกิดความรู้สึกอันพลุ่งพล่านคิดถมไปยังห้องข้าง ยนชมหน้าแท้จริงของอีกฝ่ายแต่ในที่สุดก็ระงับความคิดที่อาจจะทำให้อีกฝ่ายเกิดปฏิกิริยาจึงกล่าวผู้เยาว์มีเรื่องคิดใคร่หารือกับผู้อาวุโสเรื่องอันใดเลย ผู้เยาว์ตอนเข้าตัวตึก เผชิญกับการจู่โจมจากนักสู้ซากอสุภะแสดงว่าถุงหอมสูญเสียประสิทธิภาพแล้วอ๋อนี่เป็นเรื่องในความคาดหมายก่อนแล้วปัญหาเพียงอยู่ที่จะถูกพบเห็นช้าหรือเร็วเท่านั้นผู้เยาว์มิทราบจะชักนำพวกเดียวกันเข้าตัวตึกอย่างไร พวกพ้องเจ้าจะรุดมาในเมื่อใด นำเก่งวิเต่าตอบว่าคืนพรุ่งนี้หรือวันมะรืนนี่ยังคงรอไปคืนหนึ่งดูว่าคืนนี้ฝ่ายตรงข้ามหลังจากแพ้พิษแล้วจะเคลื่อนไหวอย่างไรหากไม่กำจัดทิ้งนับเป็นเครื่องข่มขู่คุกคามอย่างใหญ่หลวง แม้จะเข้าตัวตึกมาได้แต่อาจจะถูกรายล้อมกักกันไว้จนไม่อาจเคลื่อนไหวเพียงแต่ด้านอาหารการกินก็เป็นปัญหา จอมขโมยลึกลับกล่าวว่าเล่าหูคบคิดเป็นเวลานาน ปัญหาสำคัญอยู่ที่ความเป็นมาของนักสู้ซากอสุภะ คำนวณตามเหตุผลในใต้หล้าไม่มีตัวประหลาดเช่นนี้กำเนิดขึ้นเองเด็ดขาดอาจบางที เป็นเหล่าผู้ชั่วช้าในสำนักของธง ใช้วิธีชั่วร้ายสยบยอดฝีมือชาวบุริม จนกลายเป็นเครื่องมือฆ่าคนจำต้องสืบสาวข้อเท็จจริง แล้วจึงคิดหาวิธีต่อต้านกำจัดให้สิ้นซากผู้เยาว์นึกได้แล้วนักพรตมัจจุมารเคยกล่าวต่อผู้เยาว์ว่าเจ้าเป็นบุคคลที่เหมาะสมกับการจัดสร้างเป็นนักสู้ซากอสุภะที่สุด ข้อสันนิษฐานของผู้อาวุโสมิผิดพลาดนักสู้ซากอสุภะเหล่านี้คงเป็นนักสู้ธรรมดาแต่ถูกวิธีการชั่วร้ายเปลี่ยนแปลงจนมีสภาพเช่นนี้หากสามารถฆ่ากลุ่มนักพรตมัจจุมารไว้ปัญหาก็จะคลี่คลายได้โดยง่ายได้นำเก่งวิเต่าพงกศีรษะกล่าวว่าผู้เยาว์จะทุ่มกำลังกระทำนี่ต้องรอโอกาสอำนวยเมื่อครู่เราหูได้ยินเจ้ากับนางอสูรปิ่นทองสนทนาถึงเรื่อง เสี่ยวมึงจู้สำนักนางพญาแดงถูกแล้วนางมั่นใจว่านางพญาแดงรุ่นที่ห้าคือธิดาที่พลาจากมา นี่คล้ายกับเป็นไปไม่ได้ผู้เยาว์ก็คาดคิดเช่นนั้นแต่ที่นางคลางแคลงสงสัยคือ นางกลับคลับคล้ายกันยิ่งนักจอมขโมยลึกลับกล่าวถามว่าเจ้ามั่นใจว่าตังหึงเองสามารถคลี่คลายปัญหานี้หรือถูกแล้วโอ้ วงนักเลง เปี่ยมเรื่องลี้ลับพิสดารมิทราบทำลายผู้ไร้ความผิดไปมากมายเท่าใดเจ้าหาสถานที่พักผ่อนเถอะเล่าหัวจะนอนหลับเอาแรงแล้ว ประมาณยามสองพี่เสื้อยกนำสีนักสู้ดำเนินงานแผลผิดแสดงแน่ชัดนางไม่ได้พบว่าสายพิษทั้งสี่หายถูกสลับสับเปลี่ยน นำเก่งวิเต่าลอบชมดูอยู่ในค่ายกล หลายครั้งคราที่แทบจะถลันออกไปลงมือ แต่พอหวนนึกถึงคำเตือนของจอมขโมยจึงสะกดข่มกลั้นไว้ เวลาผ่านไปหนึ่งชั่วยามฝ่ายตรงข้ามจึงล่าถอยจากไปนำเก่งวิเต่าออกเดินทางทันทีวิ่งปราสู่เมืองซ่งแก่เตรียมเมื่อรุดถึงหน้าร้านอาหารนั้นพบว่าปิดประตูร้านแล้วจึงละเลี้ยวข้ามหลังคาตึกเข้าไปแววเสียงตวาดดังว่าผู้ใดหรือเราเอง อ้อเป็นเซียวจู้ วาจาขาดคำ บุรุษกลางคนที่เป็นผู้จัดการร้านออกมาต้อนรับน้อมกายคารวะอย่างนอบน้อมนำเก่งวิเต๋ากล่าวว่าข้าพเจ้าควรเรียกหาท่านว่าอะไรบริวารปังเจียพิกเชิญเซียวจู้ไปนั่งในห้องตกลง เซียวจู้คาดว่ายังไม่รับประทานอาหารมากระมังถูกแล้ว บริวารจะสั่งให้คนจะเตรียมมา โปรดติดตามบริวารไปยังห้องด้านหลัง จากนั้นนำเก่งวิเต่าไปยังห้องหับหลังร้าน แล้วสั่งบริวารจัดสุราอาหารส่งมา นำเก่งวิเต่าและเห็นบนโต๊ะมีจานหมึกพู่กันจึงหากระดาษแผ่นหนึ่งตวัดอักษรขีดเขียนอย่างรวดเร็วว่าฝ่ายตรงข้ามเปลี่ยนแผนอย่างกระทันหันด้วยสืบทราบว่าพวกเรามีถุงหอมดังนั้นนักพรตมัจจุมารจัดการแก้ไขจนถุงหอมสูญเสียประสิทธิภาพขอให้ระดมกำลังคนทั้งหมดใช้เส้นทางทอดสู่ตึกหลัง โปรดคอยสังเกตรหัสแจ้งความปลอดภัยของผู้หลานเขียนเสร็จสิ้นพับเรียบร้อยกล่าวกับปังเจียพิกว่าขอให้จัดคนนำจดหมายนี้มอบส่งต่อซื้อแป้เราห่วมบุญเจียวปังเจียพิกน้อมรับคำถือจดหมายจากไปผู้รับใช้ยกสุราอาหารเข้ามาในห้องนำเก่งวิเต่ามิมีอารมณ์ดื่มกินโดยปลอดโปร่ง กรอกสุราเข้าไปสามจอกแล้วรับประทานอย่างลวกลวง พออิ่มน้ำก็บอกลาปังเจียพิกมุ่งหน้ากลับตัวตึกโดยนำสุราอาหารติดมือไปบ้าง นำเก่งวิเต่าทิ้งสุราอาหารไว้ในห้องโถงแล้วผลาจากไปหลับไหลในห้องอื่นแน่นอนสุราอาหารนี้จัดสำหรับจอมขโมยผู้ชายดอกเหมยเป็นสัญลักษณ์โดยเฉพาะ วันที่สองเวลาตลอดวันผ่านไปอย่างเงียบเหงาเปล่าเปลี่ยว พอมืดค่ำลง จอมขโมยลึกลับพลันส่งข่าวมา นักพรตมัจจุมารนำสีนักสู้ซากอสุภาจากไป ทิ้งนักสู้พักมังกรทองหลายสิบคนกระจายกำลังเฝ้าคุมเชิงอยู่รอบตัวตึก นำเก่งวิเต่าคลายใจลงบ้าง นี่เป็นโอกาสที่คนในสะพานจะเข้าสู่ตัวตึกได้อย่างประเสริฐสุดสำหรับกับหน่วยสอดแนมคุมเชิงของฝ่ายตรงข้ามตนเองหาแยแสสนใจไม่ ปัญหาอยู่ที่สือแปและพวกจะรุดมาในคืนนี้หรือไม่ นำเก่งยุเต่าดูตราเส้นทางที่ทอดสู่ตัวตึกตลบหนึ่งคาดคำนวณตำแหน่งของฝ่ายตรงข้ามที่เฝ้าคุมเชิง พร้อมกันนั้น ทิ้งรหัสแจ้งความปลอดภัยไว้จากนั้นซุ่มซ่อนกายอยู่ข้างทางตะเตรียมต้อนรับพวกพ้องเดียวกันประมาณยามสามเงาร่างสิบกว่าสายพุ่งปราดมุ่งมายังตัวตึกนี้ นำเก่งวิเต่าเร่งรุดเข้าหาสายตาพอกวาดไปและเห็นผู้ที่มาเป็นซือแป้หัวมุนเจียว งีเจ น้ำเก่งเชงก็ได้บุรุษน้ำหั่งเซี่ยวหูซึ่งเคยพบหน้ามา ตอนนี้เคียงบาเคียงไหลกับนางแสดงว่าทั้งสองเป็นคู่รัก นอกจากนั้นล้วนแปลกหน้าไม่รู้จักคาดว่าเป็นคนในสหพันธ์ฮ่วมบุญเจียวกล่าวถามตื่นเต้นเคร่งเครียดว่าสถานการณ์เป็นไรสามารถเข้าสู่ตัวตึกได้ นักสู้ซากสุภาเราตอนนี้จากไปแล้วพวกเรามากันครบครันหรืออืมแต่รอฟังข่าวอยู่นอกรัศมีสิบลี้และแวกตัวตึกนี้ไม่มีศัตรูเฝ้าคุมเชิงหรือ มีผู้หลานจะกำจัดในทันที ก็ให้สืบแป๊ดทำการติดต่อกับผู้คนระลอกหลัง ให้อาศัยอุโมงค์ลับเข้าสู่ตัวตึกโดยเร็วที่สุดหัวมุดเจียวหันหน้าไปกล่าวว่าเสี่ยวหู เจ้าหวนกลับไปส่งข่าวทางเสี่ยวหูรับคำและเลี้ยวจากไปดังเหินบิน นำเก่งวิเต่าดีดปราดไปในเงามืดข้างทางดังสายฟ้าสายตาพอกวาดมอง หน่วยเฝ้าคุมเชิงของพรรคมังกรทองที่พบเห็นแต่แรก ล้วนถูกผู้คนทำลายทิ้งจึงวกกลับมาหาขบวนห่วงมุนเจียวกล่าวว่าซื้อแป๊เข้าสู่ตัวตึกได้แล้วผู้หลานจะลาดตระเวนอยู่ที่นี่คอยต้อนรับขบวนผู้คนละลอกหลังนำเก่งเชงกล่าวว่าน้องเราข้าพเจ้าจะอยู่ร่วมกับท่านเชงเจ้ไม่ต้องรอท่านติดตามสืบแป๊และพวกเข้าตัวตึกเถอะอาจบางทีมีเรื่องบางประการต้องตระเตรียมล่วงหน้าตกลงขบวนผู้คนทั้งหมดพุ่งปราจากไปเพื่อป้องกันเหตุสุดวิสัยนำเก่งวิเต่าจึงลาดตระเวนไปรอบบริเวณแต่ไม่พบเห็นร่องรอยศัตรูจอมขโมยผู้ชายดอกเมยเป็นสัญลักษณ์กลับช่วยเหลือถึงที่สุด ดูท่าหน่วยเฝ้าคุมเชิงของศัตรูถูกกำจัดจนหมดสิ้นแล้ว ประมาณครึ่งชั่วยามให้หลัง ผู้คนละโลกสองเร่งรุดมาถึงมีจำนวนห้าสิบเศษ ผู้นำหน้าเป็นชายชราแขนเดียวอยู่ทรงตรง มารดาบุญธรรมตั้งศกองค์ ก่อกุมมืออยู่เสี่ยวหงแนบแน่น นำเก่งยุเต่าตรงเข้ารับหน้าส่งเสียงเรียกหามารดาบุญธรรม ประกายตากวาดมองไปยัง ยูเสี่ยวหูและเห็นนางสูบเสียดอิดโรยสองตาไร้ประกายแจ่มใส นำเก่งยุเต่าสลดหดหูใจวูบกล่าวเบาๆว่า ยิ้วโกเนียท่านสบายดีหรือ ยิวเสี่ยวหูพงกศีรษะอย่างเสื่องซึมไม่ได้เอ่ยปากกล่าววาจา นำเก่งวิเต่าสะอึกเข้าหาอิวชงตงน้อมกายคารวะกล่าวว่าผู้อาวุโสแซ่อิวจำข้าพเจ้าได้หรือไม่ อิวชงตงประสานมือคารวะ มิกล้ารับคำเรียกหาจากเซียวจู้ชนีเล่าหูครากร เป็นผู้ควบคุมของสหพันธ์นำเก่งวิเต่าพงกศีรษะรับทราบหวนนึกถึงบุตรชายทั้งสองของมันล้วนประสบเพศภัยเสียชีวิตด้วยแท่งเหล็กนักสู้ซากสภาอดสะทกสะท้อนใจไม่ได้ยามกระทันหันมิทราบจะกล่าวปลอบโยนอย่างไร บุคคลที่หลงเหลือพากันน้อมกายลงกล่าวว่าน้อมพบเสี่ยวจู้นำเก่งวิเต่าคารวะตอบกล่าวว่าทุกท่านลำบากแล้วตั้งศกองค์กวาดตามองรอบข้างกล่าวว่าหนูเอ๋ยไม่ปรากฏร่องรอยศัตรูเลยเลยผู้บุตรเตรียมการเรียบร้อยแล้วน่ากลัวไม่เกิดเหตุการณ์ใดขึ้น ผู้คนละลอกหลังเล่าใกล้จะรุดมาแล้วมีอยู่ห้าหกสิบท่านเชิญมารดาเข้าตัวตึกไปก่อนเถอะผู้บทจะรอรับหน้าอยู่ที่นี่ทางด้านหลังยังมีขบวนม้าเสบียงอาหารต้องเข้าทางประตูตึกด้านหน้า มิเป็นไรเข้ามาได้ตั้งศกองค์โบกมือชักชวนอิวชงตงและพวกโลดแล่นเข้าสู่หลังตึกนำเก่งวิเต่าอ้อมมาหน้าตึกลาดตะเวนจนแน่ใจว่ามิมีร่องรอยศัตรูเช่นกันจึงหวนกลับมาที่เดิมมีนานให้หลังขบวนผู้คนละลอกสุดท้ายก็บรรลุถึง ผู้นำหน้าเป็นหั่งเซี่ยวโหติดตามด้วยกลุ่มผู้คนทั้งชลาชกัน นำเก่งวิเต่าไม่รู้จักคุ้นเคย แต่เข้าเข้าไปคารวะจากนั้นให้หั่งเซี่ยวโหกวาดต้อนฝูงม้าที่บรรทุกเสบียงเข้าสู่ประตูตึกด้านหน้าในที่สุดภารกิจครั้งนี้เสร็จสิ้นแล้วเท่ากับผลักก้อนหินออกจากอก จับตามองพวกพ้องเดียวกันเข้าตัวตึกไปนำเก่งวิเต๋าถึงกับระบายลมหายใจยาวๆในยามนั้นเป็นเวลาใกล้รุ่งสางสัญลักษณ์ของวันใหม่ปรากฏขึ้นอยู่ขอบฟ้าบุรพา นำเก่งวิเต๋าหวนนึกถึงจอมขโมยผู้ลึกลับ มิทราบอีกฝ่ายตอนนี้อยู่ที่ใดเรื่องราวในที่นี้นับว่าสำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว มิทราบมันจะจากไปหรือรั้งตัวเองไว้ข้างหลังพลันแว่วเสียงทุ้มหนักของจอมขโมยผู้ชายดอกเมยเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวดังว่าเด็กน้อยขอแสดงความยินดีที่เจ้าปรับรากฐานสหพันธ์ได้แล้วนำเก่งวิเต๋ากล่าวอย่างพลุ่งพล่านตื้นตันว่าผลสำเร็จครานี้ล้วนเป็นการส่งเสริมของผู้อาวุโสเป็นที่ตื้นตันของผู้เยาว์นัก เรื่องเล็กน้อยไม่คู่ควรต่อการเอ่ยอ้าง ผู้เยาว์คิดจะเตรียมที่พำนักให้กับผู้อาวุโสแห่งหนึ่งมิต้องเจ้ากลับเข้าไปในตึกเถอะนำเก่งวิเตาคบคิดอย่างว่องไว กล่าวว่ามิทราบผู้เยาว์ยังมีโอกาสได้รับคำแนะนำสั่งสอนอีกหรือไม่ ฮ่าฮ่าเด็กน้อยเจตนาแท้จริงของเจ้าต้องการให้เราหูรับใช้เสือไปกระมัง วาจานี้กล่าวตรงเป้าหมายนำเก่งวิเต๋าหน้าแดงบุบกล่าวว่าผู้เยาว์มีจิตมุ่งหมายเช่นนั้นจริงแต่คำรับใช้กล่าวรุนแรงไปแล้วหากมีเรื่องเราจะหาเจ้าเองเป็นอย่างไรผู้เยาว์ขอขอบพระคุณในโอกาสนี้เราหูไม่ชมชอบการเกรงอกเกรงใจภายหน้ามีต้องมีมารยาทนักทราบแล้วไปเถอะ กล่าวจบซุ้มเสียงพลันเงียบหายนำเก่งยี่เต่าพกพาความรู้สึกที่ไม่เคยมีมาก่อนเข้าสู่ตัวตึก และเห็นสภาพภายในแปลเปลี่ยนไป โคมไฟจุดสว่างไสวทุกสรรพสิ่งเป็นระเบียบเรียบร้อยสถานที่นี้ความจริงเป็นที่ชุมนุมนัดพบของคนในสหพันธ์แม้จะผ่านเหตุการณ์ไม่คาดหมายแต่สภาพแท้จริงเพียงขาดผู้คนไปบ้างเท่านั้น จบบทที่หกสิบเก้า